Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาววันจันทร์ทุกๆท่านด้วยนะคะ ประจำช่วงเดือนธันวาคม ส่งท้ายปีกันแล้วนะคะ ธันวาคม 2564 ดวงชะตาของชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงนะคะ อยากให้ชาววันจันทร์ทุกๆท่านเนี่ยได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่พลังงานหลักพลังงานรวม 10 ใบของชาววันจันทร์ให้ก่อนนะว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะเจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง คิงไม้เท้าตำแหน่งตัวตนนะคะ และมีเดทอยู่ที่ตำแหน่งสรุป บ่งบอกว่าชาววันจันทร์ธันวาคมนี้ ชีวิตคุณจะยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะมีหน้าที่ตำแหน่งการงานใหม่ๆ มีโปรเจกต์ใหม่ๆ ให้คุณได้เครียดให้คุณได้กังวลอยู่พอสมควร และเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องใช้เหตุผลในการพิจารณา ใช้เวลาที่ต้องทุ่มเทกับสิ่งที่เรียกว่างานเนี่ยอย่างเต็มที่จนบางทีนะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้คุณอาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะไปให้กับสิ่งอื่นเลยนะคะไพ่พลังงานรอบข้างมาแต่ในเรื่องของการงานการเงินหมดเลยนะคะ หลายๆท่านมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้วย อาจจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย เปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงาน เปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานนะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงแผนกการทำงาน มีการเคลื่อนย้าย โปรเจกต์เก่าจบไป เปลี่ยนโปรเจกต์ใหม่นะคะ หรือว่าสัญญาที่เก่าหมดไปก็อาจจะต้องมีเหตุให้ได้เซ็นสัญญากับที่ใหม่ๆ มันก็เลยเป็นช่วงที่วุ่นวายนิดนึง อาจจะเป็นด้วยช่วงเดือนธันวาคมแล้วก็เป็นไปได้นะคะ ราชินีไม้เท้าคิงไม้เท้าเนี่ยความรับผิดชอบก็เยอะนะช่วงนี้ ความรับผิดชอบเยอะขึ้น งานมีหลายเรื่องให้เราต้องได้ไปโฟกัสความมั่นคง มีหลายอย่างให้เราต้องได้จัดการนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวชาววันจันทร์เองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมาคิด ไตร่ตรองได้แบบ ใช้เวลาเต็มที่กับการไตร่ตรองเนี่ยมันไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่ามี8ไม้เท้าเนี่ยมันเป็นความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆเลย โอกาสเข้ามาในเวลาเดียวกันนะคะมีงานเข้ามาหลายงานในเวลาเดียวกันให้คุณต้องได้รับมือในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยชาววันจันทร์7ไม้เท้านะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองเนี่ยพยายามที่จะดิ้นรนในเรื่องของการงานมาโดยตลอดแต่ว่าจังหวะหรืออะไรต่างๆที่มันยังไม่ได้ลูกค้ายังไม่เข้ามานะคะหรือว่างานมันยังไม่เสร็จมันยังไม่มีความก้าวหน้าตัวเราเองลุยแล้วก็สู้มาเยอะหรือสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยมีคู่แข่งค่อนข้างที่จะเยอะนะคะคู่แข่งเยอะเป็นดอกเห็ดเลยจนทำให้สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่เนี่ยมันอาจจะยังไม่สามารถที่จะเจอกับช่องทางใหม่ๆได้แต่มาในช่วงธันวาคมนี้จังหวะดีๆที่เหมาะสมกับคุณมันเกิดขึ้นแล้วนะคะก็จะได้เริ่มต้นในการทำอะไรใหม่ๆด้วยนะอีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นช่วงเวลาแห่งการเดินทางด้วยนะในช่วงนี้ใครกำลังมีโปรเจกต์มีแผนการจะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนนะคะต่างจังหวัดไปพักร้อนแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางสมดั่งใจหวังนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยต้องควบคุมรายจ่ายนิดนึงนะ พยายามนะคะ Temperance มันบ่งบอกอยู่แล้วค่ะว่าชาววันจันทร์เป็นช่วงเวลาที่รายจ่ายเนี่ยเราอาจจะต้องมีการประคับประคองแบบเดือนชนเดือนเลยก็ว่าได้นะคะบางทีรายจ่ายกับรายรับที่ได้มาเนี่ยมันก็ช่างพอดิบพอดีกันซะเหลือเกินจนบางครั้งตัวคุณเองรู้สึกว่าเราอยากจะลองเอาเงินไปต่อยอดเอาเงินไปสานต่อหรือเอาเงินไปลงทุนทำอะไรใหม่ๆแต่ต้องระวังนิดนึงนะแอบเห็นว่าชาววันจันทร์คุณน่าจะไปลงทุนอะไรมาก่อนหน้านี้แล้วอาจจะในช่วงเดือนพฤศจิกายนก็ได้แต่ว่าการลงทุนเนี่ยมันเงินทุนจมนะคะแล้วก็รายได้ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังเงินที่เราคิดว่าเราจะสามารถทำทุนได้ดึงกำไรกลับมาได้เนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่คุณคาดคิดนะคะชาววันจันทร์ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะ4เหรียญเห็นไหมเริ่มมีการคิดมากขึ้นศึกษาวางแผนมากขึ้นเกี่ยวกับการใช้การจ่ายระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้นนะคะ4เหรียญเนี่ยกอดเหรียญเอาไว้นะคะมันบ่งบอกถึงชาววันจันทร์เริ่มมีการงกมากขึ้นนะเริ่มเก็บเริ่มพิจารณามากขึ้นว่าการใช้จ่ายอันไหนเนี่ยมันจะเป็นการใช้จ่ายที่เราจะไม่เสียมากเกินไปมันจะคุ้มไหมก็คือจะคิดก่อนใช้จ่ายมากขึ้นนะคะ3ถ้วยส่วนใหญ่ก็จะหมดเงินไปกับบริวารนะ6เหรียญหมดเงินไปกับการช่วยเหลือครอบครัวคนรักคนใกล้ชิดหรือหมดเงินไปกับบริวารซะส่วนใหญ่นะคะปัญหาส่วนใหญ่มันก็อาจจะยังไม่ได้คลี่คลายไปในทุกวันนี้แต่อย่างน้อยนะคะมีเดทบ่งบอกอยู่แล้วอะค่ะว่ายังไงมันก็จะเป็นปัญหาที่จบสิ้นจะไม่เป็นปัญหาที่ค้างคาให้คุณต้องไปหนักอกหนักใจในช่วงเดือนมกราในปีใหม่อย่างแน่นอนนะคะชาววันจันทร์สบายใจได้นะถือว่าก็อาจจะต้องมีหลายเรื่องให้ต้องได้หัวหมุนนิดนึงในช่วงนี้นะคะแต่เชื่อว่าชาววันจันทร์คุณรับมือไหวคุณ เก่งพออยู่แล้วแต่จะเสียอย่างหนึ่งคือคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยเป็นพลังงานที่จะต้องเป็นที่พึ่งพาให้กับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นครอบครัวนะคะญาติพี่น้องคนรักบริวารนะแบบนี้เนี่ยมันอาจจะมีบ้างที่ทำให้คุณรู้สึกหนักใจทำมาเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ก็ไม่เหลือก็ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนรอบข้างแต่บทเวลาที่คุณลำบากเนี่ยด้วยคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยคุณเองไม่เคยอยากที่จะให้คนอื่นมารับรู้ในความลำบากของคุณคุณก็จะไม่ค่อยบอกใครนั่นก็หมายความว่าเวลาที่คุณเดือดร้อนเวลาที่คุณมีปัญหาจะไม่ค่อยมีใครที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะแต่เวลาที่คุณมีเนี่ยคุณจะนึกถึงทุกคนเลยใครที่เคยช่วยคุณนะพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องหรือใครก็ตามที่มีบุญคุณต่อคุณเนี่ยคุณจะ support คนที่มีบุญคุณคุณเนี่ยอย่างเต็มที่นะคะชาววันจันทร์ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีการสูญเสียนะยังไงก็ต้องระมัดระวังนิดนึงละกันนะคะรอบคอบนิดนึงละกันเนาะจะทำอะไรนะคะการสูญเสียในที่นี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการเสียทรัพย์เสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็นนะคะขาดทุนอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะแต่สิ่งที่จะขาดทุนเนี่ยมันจะขาดทุนมาจากเรื่องที่คุณไปลงทุนมาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะหรืออาจจะไม่แฟร์โดนคนโกงโดนคนหักหลังจะเป็นประมาณนั้นมากกว่านะคะอ่ะมาดูกันต่อไปนะชาววันจันทร์เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสถานการณ์พลังงานหลักของคุณนิดนึงนะว่าพลังงานหลักของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างคะวันจันทร์ มี6เหรียญมาอีกแล้วนะคะบ่งบอกชัดเจนมากๆเลยว่าชาววันจันทร์ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะต้องเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยในการเจรจาอะไรหลายๆอย่างการทำงานก็เหมือนว่าเราต้องคอยรับฟังในขณะการรับฟังหรือว่า รับฟังแนวคิดของคนอื่นก็ต้อง อีกอย่างหนึ่งก็คือก็ต้องช่วยด้วยนะคะประมาณนั้นก็เป็นทั้งผู้ให้และเป็นทั้งผู้รับในช่วงเดือนธันวาคมนี้มี7ดาบนะคะมันบ่งบอกว่าพลังงานของคุณในช่วงนี้เนี่ยคุณเริ่มเก็บความรู้สึกให้กับตัวเองมากขึ้นเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะเก็บอะไรบางอย่างที่เราไม่อยากให้คนรอบข้างลำบากใจบางทีเราเหนื่อยเราก็ไม่ยอมบอกความจริงบางทีเราต้องช่วยเหลือคนอื่นจนบางทีเนี่ยมันเขาเรียกว่าลืมนึกถึงตัวเองเหนื่อยมากๆจนลืมคิดไปนะคะแต่ว่าก็ไม่กล้าที่จะบอกด้วยว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเป็นมันหนักหนาแค่ไหนเราเจอกับอะไรมาต้องผจญภัยกับเรื่องอะไรมาบ้างคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากให้ใครมารับรู้ความลำบากของคุณแต่เวลาที่คุณมีคุณก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นแบบเต็มที่นี่อาจจะเป็นข้อเสียของชาววันจันทร์ที่ช่วงนี้มันอาจจะมีบ้างนะคะในเรื่องของความหนักหน่วงใจนะ2เหรียญไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวเลยนะคะบางทีเนี่ยทำงานหนักทำงานเยอะหัวหน้างานให้ OT นะคะลูกค้าบางทีก็มาในเวลาเดียวกันแต่ว่าเราเองก็ยังอยากที่จะได้เงินด้วยแล้วก็มันมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณก็ยอมเหนื่อยในช่วงนี้ช่วงนี้ไม่มีเวลาในการพักผ่อนเลยนะคะชาววันจันทร์หาเวลาในการพักผ่อนด้วยละกันเนาะบางทีเนี่ยทำให้กับคนอื่นทำงานบางทีงานที่ทำเนี่ยมันก็ไม่ได้คุ้มกับสิ่งที่เราได้แต่ว่าคุณเนี่ยโฟกัสในสิ่งของ เขาเรียกว่าการช่วยเหลือในเรื่องของการช่วยเหลือมันมีความเกื้อกูลกันแบบนี้มันเลยทำให้ชาววันจันทร์ในช่วงนี้เนี่ยแทบจะไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยนะคะซะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการกุศลเวลาตัวเองให้กับคนอื่นหมดเลยนะอย่าลืมหาเวลาในการพักผ่อนด้วยนะคะเพราะอะไร8ถ้วยมานะคะอดีตที่คุณเจอมาเนี่ยคุณเหนื่อยกว่านี้นะคุณเหนื่อยกว่านี้คุณ ผจญภัยมาเยอะกว่านี้ The Fool นะคะการเปลี่ยนแปลงการเดินทางของคุณเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วความไม่มั่นคงของคุณมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเรามองอยู่อะค่ะว่าในปลายทางข้างหน้าเนี่ยวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยแต่ปลายทางข้างหน้ามันก็มีอิสระหลายๆคนนะคะชาววันจันทร์มันเป็นพลังงานที่ชาววันจันทร์นี่ The Fool Temperance นะคะต่างถิ่นต่างแดนมาอยู่ในเมืองไกลนะคะต่างจังหวัดมาอยู่แบบโดดเดี่ยวไม่ค่อยได้มีพี่มีน้องถ้ามีก็มีน้อยไม่ค่อยได้มีครอบครัวญาติพี่น้องแบบใหญ่โตแต่ว่าเวลาที่เราต้องดูแลเนี่ยเราก็ดูแลคนเยอะนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนิดนึงละกันเนาะชาววันจันทร์นะคะอุปสรรคที่คุณจะเจอเนี่ยบางทีมันก็เป็นความกังวลของตัวคุณเองเนี่ยแหละ ตัวคุณเองนะตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะโอกาสจังหวะดีๆมันเข้ามาในเวลาเดียวกันซะหมดแล้ว ปัญหาที่ค้างคามันก็กำลังจะจบสิ้นนะคะและที่สำคัญทุกสถานการณ์นะตอนนี้มันก็จะนิ่งขึ้นนะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนมีโอกาสที่คนจะเข้ามาช่วยเหลือมาเกื้อกูลคุณแต่อุปสรรคเนี่ย The Moon นะคะ The Moon ก้าวไม้เท้าเรากลัวเรากังวลกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็คือสิ่งที่เป็นในอดีตเนี่ยเราก็กลัวที่จะเป็นการวางแผนผิดพลาดอีกแล้วก็กลัวว่าในอนาคตจะจัดการได้ดีไหมจะเสียใจแบบเดิมหรือเปล่าจะทุกข์ใจแบบเดิมไหมคือเรามีความวิตกกังวลเรามีความไม่สบายใจมันเลยทำให้ตัวคน ที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงนี้เนี่ยก็จะเกิดอาการเหมือนกับว่ากังวลคิดมากไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองกังวลในอนาคตที่เราก็ยังคาดเดาไม่ได้นะคะว่าจะไปในทิศทางไหนบางคนก็คือทุกอย่างมันก็ดีอยู่แล้วแต่เราอาจจะรู้สึกว่าไม่สบายใจมีเครียดมีเหนื่อยกลัวว่าสิ่งที่ทำไปมันจะผิดพลาดเบื่อบางทีเบื่องานแต่ก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้นะคะเราก็เบื่อคนรอบข้างแต่ก็ไม่สามารถที่จะบอกให้คนรอบข้างรู้ได้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นยังไงเราไหวไหมเราไม่ไหวยังไงคือคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่กล้ามาบอกให้ใครรับรู้ถึงความเหนื่อยใจของคุณนะคะในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะสำหรับคนโสดนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับการงานมากๆเลยเนี่ยค่ะบางคนเนี่ยอาจจะได้เจอคนรักมาจากทางสายงานเพราะว่าชีวิตคุณเนี่ยทุ่มเทให้กับการงานซะหมดเลยจนไม่มีเวลาที่เป็นเวลาส่วนตัวไปปาร์ตี้ไปกินข้าวสังสรรค์แบบนี้แทบจะไม่มีเลยนะคะคนโสดก็อาจจะได้เจอความรักจากในสายงานได้พูดคุยกับใครบางคนแต่ยังไม่ได้ถึงกับขั้นชัดเจนเนาะนะคะ Temperance เนี่ยเป็นการทดลองคุยเราเองก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะคะยังไม่กล้าที่จะเหมือนกับว่าให้ใจใครแบบ 100% อาจจะเป็นเพราะในอดีตที่ผ่านมานะเจ็บไม้เท้า เวลาคุณรักใครเวลาคุณให้ใจใครเนี่ยคุณทุ่มเทอย่างเต็มที่มากๆเลยแต่สิ่งที่มันได้กลับมาอาจจะในเรื่องของการที่โดนหักหลังบ้างแหละมีปัญหามือที่3รักสามเศร้ามีปัญหาที่คนรักบางทีให้ความสำคัญกับอย่างอื่นจนลืมนึกถึงเรามีปัญหาเรื่องระยะทางที่มาเป็นอุปสรรคที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปต่อด้วยกันได้แบบราบรื่นนะคะเราก็เลยอยู่ในช่วงที่ว่าเหมือนกับในช่วงธันวาคมนี้ด้วยเนาะลองมาให้เวลากับตัวเองดูดีหรือเปล่าลองให้ความสำคัญกับตัวเองดูดีไหม บางคนเนี่ย ก็มีคนเข้ามาพูดคุยนะคะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยกันเนี่ยแหละเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาก่อนก็มีเกณฑ์ที่มาทดลองเรียนรู้นะคะแต่เดทเนี่ยมันยังบ่งบอกอยู่นะว่าชาววันจันทร์ใจคุณก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะจบลงหลักปักฐานอยู่ที่ใครคนที่แอบรักแอบชอบก็อาจจะยังไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดหรือว่าคนที่เรากำลังแอบรู้สึกดีเนี่ยเราก็มาได้ข่าวว่าเขาเองมีคนในใจอยู่แล้วมีเจ้าของอยู่แล้วก็อาจจะได้จบกับการที่คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะแอบรักเขาไปต่อได้นะคะชาววันจันทร์ต้องบอกว่าคนโสดช่วงนี้พลังงานยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะคะมีคนเข้ามาคุยแหละมีคนเข้ามาสนใจแต่ว่าจะลงเอยกับใครได้หรือยังเนี่ยมันก็ยังนะคะส่วนคนมีคู่ต่างคนต่างทำงานนะต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยได้มีเวลาเลยเวลาที่จะเจอกันก็แทบจะไม่มีจนบางทีเราเองก็รู้สึกเบื่อคนรักด้วยนะในช่วงนี้เบื่อคนรักเริ่มไม่ค่อยอยากคุยเริ่มมีความรู้สึกว่า คุยไปก็เจอแต่เรื่องเดิมๆปัญหาเดิมๆปัญหาเดิมๆไม่จบไม่สิ้นบางทีนะคะ The Fool เนี่ยมันบ่งบอกว่าชาววันจันทร์ในช่วงนี้อยากเป็นโสดนะมีคนรักแต่ก็อยากเป็นโสดมีคนรักแต่ก็ไม่ได้อยากที่จะเหมือนเขาเรียกว่าใส่ใจกันเท่าไหร่อยากที่จะต่างคนต่างอยู่คนละมุมเราก็ไปทำในสิ่งที่เราชอบยิ่งช่วงเดือนธันวาคมนี้เนี่ยค่ะอาจจะเป็นช่วงเดือนที่มันจะต้องมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์อะไรหลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทำให้คุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ เหมือนกับว่าไม่ค่อยอยากที่จะเอาคนรักติดไปไหนด้วยเยอะเพราะว่าเราก็อยากมีพื้นที่ส่วนตัวบ้างเนาะในช่วงนี้นะคะช่วงนี้ก็จะมีระยะห่างไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะบางทีคนรักก็น้อยใจคุณนะคะบางทีคนรักก็มีงอนบ้างไม่เข้าใจกันบ้างไม่ค่อยเหมือนกับว่าหาเวลาให้กับเขาบ้างก็จะทะเลาะกันนะคะเพราะฉะนั้นไพ่แนะนำบ่งบอกว่าช่วงนี้หาอะไรที่มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะทำให้ความสัมพันธ์มันเกิดความหวือหวาขึ้นมานิดนึงเนาะให้มันดูมีอะไรขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะหรือว่าใครที่มีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยเป็นช่วงวันหยุดยาวก็วางแผนที่จะได้ไปเที่ยวด้วยกันหาเวลาไปเที่ยวด้วยกันถ้าช่วงนี้นะคะโคโรนาตัวใหม่มาแล้วหรือไวรัสตัวใหม่มาแล้วเนี่ยก็อาจจะหาพื้นที่ใกล้ๆหรือว่าออเดอร์อะไรมาเซอร์ไพรส์กันนะกล่องสุ่มแบบนี้ รวมไปถึงอะไรที่มันมีค่าที่เราไม่เคยทำให้คนรักเนี่ยก็พยายามที่จะทำให้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยเราก็ยังสนใจเขาอยู่นะเพราะช่วงนี้ชาววันจันทร์คุณไม่สนใจคนรักเลยนะคะเวลาที่จะให้คนรักเนี่ยแทบจะไม่มีเลยยังไงก็ต้องเติมเต็มกันหรือว่าถ้ามีเวลาในการเหมือนกับออกไปเที่ยวข้างนอกไปห้างใกล้ๆบ้านแบบนี้นะคะก็ลองทำดูนะเผื่อที่ว่ามันจะได้มีเรื่องราวให้คุณตื่นเต้นขึ้นมาบ้างกระชุ่มกระชวยหัวใจเขาอาจจะรู้สึกว่าเราก็ให้ความสำคัญเขาเหมือนกันนะคะชาววันจันทร์ก็เป็นกำลังใจให้ช่วงนี้ประคองความสัมพันธ์ที่มันนิ่งๆเนี่ยให้มันเกิดความเติมเต็มกันเกิดขึ้นให้มันมีความหวือหวากันเกิดขึ้นด้วยละกันเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะยังไงก็ต้องขอบคุณในการ รับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ขอบคุณนะคะทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ถ้าชอบในการอ่านไพ่ก็กดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามมาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Instagram นะคะติดต่อกันเข้ามาได้ในทุกๆช่องทางเลยสวัสดีค่ะ